บังชู สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขสุขคนเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เรามาดูบ้านเนาะจ้ะเนาะ เรามาดูบ้านที่เราสั่งไว้จ้า นี่เด้อพี่น้อง หกเมตรคูณเจ็ดเมตรเนาะจ้ะเนาะ ราคายังไม่ได้เพิ่มอะไรก็คือห้าแสนบาทเนาะจ้ะ ห้าแสนบาทพี่น้อง แต่ก็ เพิ่มแน่นอน แน่นอนอยู่แล้วว่ายังไงเราก็ต้องได้เพิ่มเนาะจ้ะเนาะ คือจะได้เพิ่มโถส้วมกับซิงค์เนาะจ้ะ บานซิงค์เราจะได้เพิ่มนี่พี่น้อง ตอนนี้ขึ้นโครงเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นโค้งเรียบร้อย เจ็ดเมตรคูณ หกเมตรแล้วจ้า อันนี้ของเรา เดี๋ยวให้เพิ่น สิจอบเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง จอบเบิ้งเรื่อยๆ เดี๋ยวพาเบิ้งข้างเทิงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำเนาะจ้ะ เป็นส่วนของห้องน้ำ เป็นส่วนของห้องน้ำพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้องให้เบิ้งเนาะจ้ะ นี่
Ici, il y a la porte, ici, il y a deux fenêtres, deux petites.
วีวีเชลีวี อันนี้เป็นระเบียงเนาะจ้ะเนาะ เป็นส่วนของระเบียง นี่โอ้ย เซเซเซ
Et ici, il y aura trente, trente.
วีวี Ici deux fenêtres là-bas trois fenêtres
Toutes deux, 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 deux.
อ่ะเด้อเด้อเด้ออ่ะโอเค
Ouais.
โอ้หน้าต่างสองสองสองโอเค
Deux, c'est bon, deux, deux, deux.
อือฮะ
Deux, mais plus haut.
วี อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะนี่ห้องน้ำพี่น้อง อันนี้เป็นครัวจ้า เป็นส่วนของครัว เป็นครัวเนาะจ้ะพี่น้อง
Il faut qu'il la fasse à un mètre la fenêtre. Un mètre en bas plein, ici.
อือหือ เอิงเมตร วี
Ici, euh, mettre euh, pour laver la vaisselle, tout ça, quatre-vingts centimètres, ok?
อ่าเคาน์เตอร์แปดสิบเซนโอเค
quatre-vingts.
วี
Après mettre plein, vingt centimètres,
วี
c'est cent.
วี
Et après, euh, une autre fenêtre, quatre-vingts, ça, en haut, ça sera cent quatre-vingts.
อ่าโอเค
Elle arrivera ici.
อ่าโอเคโอเค
Comme ça.
อือหือ
Comme ça. C'est bon, hein?
อือหือวีวีเชลี
quatre-vingts et vingt plein en bas.
วีช ปาเลชปาเล
vingt ou trente, comme il veut. vingt ou trente plein.
อ่าโอเค
trente, c'est mieux, trente. Oui. Faire trente plein.
โอเค อืม Ici ก็ deux chéri fenêtre
Ici deux et ici une et une.
อันนี้ก็สองบานอันนี้บานหนึ่ง อันนี้บานหนึ่งพี่น้องหน้าต่าง แล้วก็ deux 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 โอเค
Deux, deux, deux.
โอเค
Ici, une et une.
อือหือเว้ย
Après, pour l'électricité, on va le refaire. Je le ferai à la maison.
เว้ย เว้ยเว้ย
On va en mettre l'électricité parce que tu as vu, ils mettent, hein.
อือหืออันนี้ โค้ง
Mettre une dans la niche.
โค้งคักอยู่พี่น้องเว้ย
Ici, tu as dit qu'on mettait le lit comme ça. Ah, c'est la porte que je voulais mesurer, la porte de la chambre.
อ่าอะไรบัวอันนี้เป็นห้องน้ำนะจ๊ะยังบ่แล้ว เดี๋ยวให้เบิ้งอันนี้เป็นส่วนของห้องนอนนะจ๊ะเนาะห้องนอนคนละชั้น นี่ คนละสั้นห้องนอนน่ะ นี่พี่น้อง อยู่นี่ เอ่อบันไดบันไดออกไปข้างนอกนะจ๊ะเนาะบันไดออกข้างนอกแล้วก็เฮ็ดอันเฮ็ดที่มุงหลังคาเนาะจ๊ะเนาะที่มุงหลังคา เดี๋ยวรอบหน้ามาสิพาเบิ้งบ้านหลังละสองแสนห้าเนาะจ๊ะเนาะนี่ที่พ่อใหญ่เบิ้งนี่หลังละสองแสนห้าจ้ะอันนี้เป็นบ้านเราเนาะจ๊ะเนาะหกเมตรคูณเจ็ดเมตรจ้าสร้างใหญ่พี่น้องตรวจเนาะจ๊ะเนาะช่างใหญ่ตรวจแล้วตอนนี้ แต่ก็ยังบ่แล้วเนาะจ๊ะเนาะเราเพิ่งได้โครงสร้างหกเมตรคูณเจ็ดเมตรเนาะจ๊ะเนาะห้าแสนจ้ะจะได้เพิ่มก็คือโถชักโครกเนาะจ๊ะกับซิงค์เนาะจ๊ะพี่น้องกับซิงค์บ้านเจ้าของได้ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่วัดอยู่พี่น้องเดี๋ยวให้มันใกล้ๆเสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกถ่ายให้เบิ้งเรื่อยๆลงเรื่อยๆจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นคือโครงสร้างเนาะจ้ะ
ได้หลังนี้นะ
<laughs> ได้แล้วเขาขึ้นให้แล้วเดี๋ยวให้ถ่ายเบิ้งคักๆนะพี่น้องถ่ายไปเบิ้งเนาะจ้ะเนาะโครงสร้างมันนี่โครงสร้างเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะจะแฟวิดีโอพอดีกาเดอะเพลนี่โครงสร้างมันพี่น้องเดี๋ยวมันบ่เห็นได้แล้วนะเพราะว่าเพิ่นสิปิดเบิดเนาะนี่นี่เป็นโครงสร้างเนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้แป้นแผ่นใหญ่เพิ่นเลือกให้พิเศษเลยจ้ะแล้วก็เป็นแป้นแผ่นใหญ่เนาะจ้ะเนาะนี่อันนี้ลายข้างล่างเพิ่นทำให้แล้วลายเพิ่นทำแล้วพี่น้องตรงนี้เหลือเสาเนาะจ้ะเนาะเสาเพิ่นยังไม่ได้แต่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เพราะว่ามันต้องแต่งเสาอีกพี่น้อง เอาให้ทายเบิงแป้นพื้นเป็นไม้เก่าทั้งเบิดเนาะจ้า เป็นไม้เก่าทั้งหมด เนาะจ้านี่พี่น้อง อ๋อเพิ่นเฮ็ดลายให้เบิดแหม อ๋อเพิ่นเพิ่งทำถึงนี่อ๋อ โอเคโอเค อ๋อเพราะว่าตรงนี้เป็นระเบียงเนาะจ้ะเนาะ บ่มีไม้ต่อด้วยพี่น้องไม้ต่อก็คือส่วนของระเบียงเนาะจ้ะ เป็นส่วนของระเบียงจะเป็นไม้ต่อเนาะจ้ะเนาะ ให้ดูโครงสร้าง เดี๋ยวเพิ่นก็ปิดเบิดแหละพี่น้อง
Dix poteaux.
ฮะ
Dix poteaux.
Dix poteaux Neuf
Non, dix. Pourquoi neuf?
อ๋อ dix toilettes
Dix poteaux.
อ่าโอเค
Pour savoir. Il faut se renseigner pour les poteaux.
อ่าโอเค อืม เดี๋ยว เป็นไม้เก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ไม้เก่าบักย่างคักเลย เก่าเก่ากระดักกระดออยู่นี่ล่ะ อืม
Mais après, il faut euh, sera les trous,
เสบงนะวัววิเยอวิบัววิเยอนะเส บงเฉลี
Boucher de trous partout, alors, attendez.
วิเฉลี วิเฉลี อืม
Là, je sais pas comment il s'est démerdé à faire la marche.
เบิ่งพื้นพี่น้อง จะไม่มีไม้ต่อเนาะจ๊ะเนาะ จะไม่มีไม้ต่อเลยคือไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลย อืม ไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลย คักคักพี่น้อง อันต่อตรงนี้คือเป็น ระเบียงเนาะ
Ouais, façon de travailler que je ne comprends
แต่รัดน่ะเสบงเฉลี พอกูเปแล้วเอาแต่รัดหนูอีซี
pas. Ah, mais là, il y a le mur.
อุ้ย อันนี้เราปิดเนาะพี่น้องตรงนี้ปิดเนาะจ้ะ
Je ne comprends pas, moi, des fois, comme il travaille.
อือฮึ อ้าวถ่ายเบิงถ่ายเบิงถ่ายไปเบิง Allez ciao allez ciao บ๊ายบายเดี๋ยวคุยงานก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวจังสิถ่ายให้เบิงรอบหน้าเนาะจ้ะเนาะ